น้ำท่วมพังงายังวิกฤตสะพานถนนเสียหายหนักต้องสั่งปิดโรงเรียนหลังมีนักเรียน2 คนจมน้ำเสียชีวิต ชาวปทุมธานีสุดทนร้องสื่อส่งคลิปวิดีโอตู้พนันม้าและตู้เกมเกลื่อนวันลูกหลานติดพนัน นายกรัฐมนตรีปัดคุณหญิงพจมานผลักดันพลตำรวจเอกเพรียวพันธ์นั่งผบ.ตร.คนใหม่ พายุไต้ฝุ่นนันมาดอนเคลื่อนเข้าถล่มไต้หวันแล้ว ส่วนพายุเฮอริเคนไอลีนที่พัดถล่มสหรัฐมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 18 คน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับต้อนรับสู่ข่าวภาคเที่ยงจากสำนักข่าวไทยนะครับประจำวันจันทร์ที่ 29 สิงหาคม 2554 สัปดาห์นี้ต้องบอกว่ายังมีหลายเรื่องราวให้ต้องติดตามกันต่อโดยเฉพาะประเด็นปมร้อนทางด้านการเมือง
ค่ะ
ทั้งเรื่องของกระแสข่าวลือการโยกย้ายตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับแล้วก็เรื่องของการแต่งตั้งคนเสื้อแดงเข้ามาดำรงตำแหน่งทำหน้าที่ในคณะรัฐมนตรี
ค่ะ
ซึ่งจากเรื่องนี้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีก็ออกมาปฏิเสธส่วนเรื่องของการแต่งตั้งคนเสื้อแดงก็บอกว่าแต่งตั้งไปตามความเหมาะสมครับ
เขาเตรียมที่จะเสนอครม.ในวันพรุ่งนี้ด้วยเหมือนกันนะคะแต่ว่าเริ่มต้นวันนี้เราไปดูกันที่เรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมกันก่อนเพราะว่าตอนนี้หลายจังหวัดยังน่าเป็นห่วงนะคะเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีก็มีการลงพื้นที่ที่อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกนะคะมีการจัดตั้งเป็นบางระกำโมเดลขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมทั้งระบบค่ะวันนี้นายกรัฐมนตรีนะคะได้ตรวจสภาพน้ำที่ห้วยหมากแข้งที่มีการทำประตูระบายน้ำผันน้ำออกจากตัวเมืองไปยังพื้นที่ที่รับน้ำเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมนะคะที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ ภารกิจของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีในการแก้ไขอุทกภัยพื้นที่ภาคอีสานและภาคเหนือเป็นวันที่2นายกรัฐมนตรีพร้อมคณะได้เดินทางไปดูสภาพน้ำในห้วยหมากแข้งนะคะซึ่งทางจังหวัดอุดรธานีทำประตูระบายน้ำผันน้ำออกจากตัวเมืองไปยังพื้นที่รับน้ำค่ะซึ่งสามารถระบายน้ำและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในจังหวัดได้เป็นอย่างดีค่ะ ซึ่งนายกรัฐมนตรีกล่าวนะคะว่าจะผู้รับผิดชอบบางระกำโมเดลจังหวัดพิษณุโลกได้หารือกับทางจังหวัดอุดรธานีเพื่อดูว่าจะสามารถใช้ระบบผันน้ำเช่นเดียวกันได้หรือไม่
รับน้ำค่ะซึ่งก็จะได้เก็บไว้สำรองใช้ในยาม น้ำแล้งอันตรงนี้ก็เป็นหนึ่งโมเดลที่เรามาดูในส่วนของอุดรธานีสำหรับตัว อำเภอบางระกำนั้นก็คงจะต้องให้ทางทีมงานที่นี่กับทางอำเภอบางระกำนั้นในศึกษาในลักษณะของแผนของถาวรอีกครั้งหนึ่งค่ะเพราะว่าสภาพอาจจะไม่เหมือนกันนะคะเพราะว่าบางระกำเองอาจจะไม่ได้ถูกวางแผนไว้ในเหมือนอย่างเช่นอำเภอเมืองที่ทำมานะคะก็คงต้องให้เขาไปในส่วนของวิศวกรรม แล้วก็ในส่วนของผู้ฝ่ายพานุชลานั้นไปสำรวจอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะมีแนวทางในการแก้ปัญหาถาวรให้กับอำเภอบางระกำค่ะ
ส่วนสถานการณ์ที่จังหวัดลำพูนนะคะหลังจากที่เกิดน้ำป่ากัดเซาะทางรถไฟบริเวณดอนขุนตาลได้รับความเสียหายล่าสุดหลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้แก้ไขโดยการเบนทางรถไฟจากจุดที่ดินถล่มไปยังที่ปลอดภัยเป็นการชั่วคราวแล้วทำให้รถไฟสายเหนือทุกขบวนนะคะสามารถเดินรถได้อีกครั้งโดยเริ่มขบวนแรกจากจังหวัดลำปางมายังเชียงใหม่เมื่อเวลา 4:30 น.ที่ผ่านมาค่ะส่วนจุดที่ดินถล่มนะคะเจ้าหน้าที่คาดว่าจะซ่อมแซมแล้วเสร็จในสัปดาห์หน้า ขณะที่ระดับน้ำในแม่น้ำน่านนะคะที่ไหลผ่านอำเภอบางมูลนากจังหวัดพิจิตรเพิ่มปริมาณอย่างรวดเร็วแล้วก็เอ่อล้นตลิ่งสูงกว่า1 เมตรทำให้สถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่อำเภอบางมูลนากยังคงขยายวงกว้างค่ะสวนผลไม้นะคะทั้งมะม่วงมะปรางมะยงชิดซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจถูกน้ำท่วมเกือบ100 ไร่เกษตรกรหวั่นเกรงว่าถ้าน้ำท่วมยาวนานอาจจะยืนต้นตายได้ค่ะ ไปกันที่ภาคใต้นะคะเทศบาลเมืองตะกั่วป่าจังหวัดพังงาต้องสั่งปิดโรงเรียนในพื้นที่น้ำท่วมต่อไปอีก2 วันเพื่อป้องกันการเกิดเหตุร้ายซ้ำนะคะหลังจากที่มีนักเรียน2พี่น้องจมน้ำเสียชีวิตพร้อมทั้งอพยพชาวบ้านพื้นที่เสี่ยงออกไปอยู่ในจุดที่ปลอดภัยเนื่องจากว่าจนถึงขณะนี้ระดับน้ำที่ท่วมยังเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆและก็ยังมีฝนตกหนักในพื้นที่ค่ะ ทางด้านของนายปรีชาเร่งสมบูรณ์สุขรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมย้ำในระหว่างการประชุมมอบนโยบายแก่ข้าราชการระดับสูงนะคะว่านโยบายเร่งด่วนก็คือการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมโดยให้กรมทรัพยากรน้ำไปศึกษาดูว่าจะแก้ไขปัญหาในพื้นที่ลุ่มน้ำทั้ง 25 แห่งได้อย่างไรซึ่งมองว่าควรจะแก้ไขปัญหาทั้งระบบโดยการสร้างเขื่อนทั้งลุ่มน้ำไม่เพียงแต่เขื่อนแก่งเสือเต้นเท่านั้นค่ะ
จากเรื่องของปัญหาน้ำท่วมนะครับไปดูประเด็นร้อนทางด้านการเมืองโดยผู้บัญชาการทหารบกก็ออกมาระบุนะครับว่าทุกฝ่ายที่ได้รับผลกระทบจากการชุมนุมทางการเมืองที่ผ่านมาต้องได้รับการเยียวยาเหมือนกันยืนยันว่าการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ก็เป็นไปตามคำสั่งและกฎหมายครับ
ไม่แล้วครับไม่ครับไม่ผู้บัญชา รับผิดชอบอยู่แล้วครับผู้บัญชารับผิดชอบผมอย่างน้อยผู้บัญชาการบกก็รับผิดชอบอยู่แล้วนะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการสั่งการตามลำดับชั้นนะครับผมเรียนแล้วว่าการทำงานทุกอย่างนั้นมันต้องมีผู้บัญชาในการสั่งการและมีกฎระเบียบมีข้อบังคับ ก็ผมก็เรียนว่าผมก็บอกแล้วว่ากำลังพลทุกคนเรามีระเบียบถ้าสั่งแล้วเขาก็ทำดีที่สุดแล้วพยายามทำอย่างเต็มที่ในการที่จะทำให้เกิด อะไรความสงบเรียบร้อยนะครับทุกคนตั้งใจอยู่แล้ว
ส่วนการถอนกำลังทหารบริเวณพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาและประสานกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อส่งกำลังตำรวจตระเวนชายแดนเข้าไปทดแทนนั้นผู้บัญชาการทหารบกกล่าวว่ายังไม่ใช่ข้อยุติเพราะต้องเสนอกระทรวงกลาโหมเพื่อให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอนุมัติแนวทางปฏิบัติและเชื่อว่าการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชาหรือ GBC จะได้ข้อสรุปในเรื่องนี้ โดยในการประชุมวุฒิสภานะครับนางสาวรสนาโตสิตระกูลสวกทมได้สอบถามรัฐบาลว่ายังคงมีแนวความคิดในการใช้ MOU ปี 40 ในการเจรจาปัญหาข้อพิพาทกับกัมพูชาหรือไม่เพราะหากยืนยันที่จะใช้อาจจะส่งผลให้ประเทศเสียประโยชน์พร้อมทั้งเสนอให้รัฐบาลเปิดประชุมร่วมรัฐสภาเพื่อร่วมหารือแนวทางก่อนขอความเห็นชอบจากรัฐสภาซึ่งสอดคล้องกับนายคำนูนสิทธิสมานสวสรรหาที่เสนอให้รัฐบาลเปิดประชุมร่วมรัฐสภาตามมาตรา 179 เพื่อพิจารณาปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องชายแดนไทยกัมพูชา
พยายามที่จะทำให้กระบวนการนั้นต้องล่าช้าออกไปกระบวน
จากนั้นพลเอกธีรเดชมีเป็นประธานวุฒิสภาได้แจ้งให้ที่ประชุมรับทราบนะครับกรณีที่นายวิรัตกัลยาสิริสสสงขลาพรรคประชาธิปัตย์และสสพรรคประชาธิปัตย์130 คนยื่นให้วุฒิสภาถอดถอนนายสุรพงษ์โตวิชักชัยกุลออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศกรณีที่ขอให้ญี่ปุ่นออกวีซ่าให้พันตำรวจโททักษิณชินวัตร ส่วนการปรับย้ายนายทหารประจำปีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรียังกล่าวถึงเหตุผลที่เข้าไปกำกับดูแลกระทรวงกลาโหมเองว่าอยากเข้าไปทำงานสนับสนุนกองทัพแต่งานส่วนใหญ่รัฐมนตรีคงต้องดูแลเองได้และยังไม่ได้มอบหมายงานให้พลเอกชัยสิทธิ์ชินวัตรที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีเข้าไปดูแลครับ
ไปต่อกันที่ทำเนียบรัฐบาลกันบ้างนะคะวันนี้รัฐมนตรีเริ่มเข้าทำงานกันอย่างคึกคักทีเดียวค่ะโดยรองนายกรัฐมนตรีที่ดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ประกาศนะคะว่าจะปราบปรามเรื่องของบ่อนการพนันด้วยค่ะส่วนรัฐมนตรีที่กำกับดูแลสื่อยอมรับว่าจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบรายการที่ทำให้เกิดความขัดแย้งในสังคมนะคะช่วงนี้ติดตามจากคุณเพ็ญพันธ์แหลมหลวงรายงานสดมาจากที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะ
ค่ะคุณพิภูคุณอรการค่ะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ขอโอกาสให้กับคุณวิมรุ่งวัฒนจินดา ซึ่งก็เป็นเลขารัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะให้พิสูจน์ฝีมือในการทำงานก่อน หากมีข้อสงสัยก็สามารถตรวจสอบได้ขณะกันก็ยอมรับนะคะว่าจะต้องมีการปรับรายการนะคะที่มีการตอบโต้กันไปมาเพื่อสร้างบรรยากาศที่ดีให้กับบ้านเมืองค่ะ นางสาวกฤษณาศรีหลักษณ์รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกรณีที่ได้แต่งตั้งนายวิมรุ่งวัฒนจินดาให้ดำรงตำแหน่งเลขานุการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและกำลังอยู่ระหว่างกระบวนการตรวจสอบข้อกล่าวหาแทรกแซงสื่อในช่วงของการหาเสียงว่าขอโอกาสให้นายวิมได้พิสูจน์ฝีมือในการทำงานก่อนเนื่องจากเป็นผู้ที่มีประสบการณ์หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการทำหน้าที่และการทำงานของสื่อทุกแขนงนั้นก็สามารถที่จะตรวจสอบได้โดยยืนยันว่าตัวเองและพรรคเพื่อไทยเป็นผู้คัดเลือกนายวิมเข้าทำงานในตำแหน่งนี้พร้อมกับย้ำว่าไม่มีการเอื้อผลประโยชน์ในด้านสื่อให้กับพรรคเพื่อไทย
ตอกย้ำความเป็นมาเป็นไป
ก็อย่างที่เรียนนะคะก็คงเป็นขอโอกาสซึ่งกันและกันในการทำงาน แล้วก็ให้คุณวิมได้พิสูจน์ตัวเองตรงนั้น แต่กระบวนการตรวจสอบเนี่ยก็ขอให้เป็นไปตามกระบวนการนะคะ
เราจะมีการวาง
ก่อนที่จะมีการพิสูจน์นี้จะให้เจ้าตัวเขาได้มีการทำความกระจ่างในระดับหนึ่งไหมคะ
ก็
เกิดความเข้าใจที่ดี
เดี๋ยวคุณวิมก็คงจะเข้ามาทำงานในวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ ได้ลงมาชี้แจงกับทุกท่านนะคะด้วยตัวของคุณวิมเอง
ในเรื่อง
ในเรื่อง รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรียังกล่าวถึงการทำงานดูแลสื่อของรัฐว่าต้องการให้มีความเป็นกลางและมีอิสระมากขึ้นรวมถึงลดรูปแบบรายการที่มีความรุนแรงทางการเมืองลงเพื่อให้บรรยากาศบ้านเมืองนั้นเป็นไปอย่างสร้างสรรค์ส่วนรายการนายกพบประชาชนนั้นอยู่ในระหว่างการเสนอนายกรัฐมนตรีให้พิจารณาถึงรูปแบบที่เหมาะสมซึ่งรูปแบบรายการจะเน้นการสื่อสารและเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนทั้งนี้หากฝ่ายค้านต้องการช่วงเวลาในการติดตามการทำงานของรัฐบาลก็ยินดีที่จะเปิดช่วงเวลาให้กับฝ่ายค้าน ด้านตำรวจเอกโกวิท วัฒนะรองนายกรัฐมนตรีก็ได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมและรับฟังการบรรยายสรุปภารกิจพร้อมกับมอบนโยบายให้แก่สภาความมั่นคงแห่งชาติโดยมีนายถวิล เปลี่ยนศรีเลขาธิการสมช.ให้การต้อนรับและแนะนำผู้บริหารก่อนที่ในช่วงบ่ายนั้นจะเดินทางไปมอบนโยบายและติดตามการทำงานของสำนักข่าวกรองแห่งชาติค่ะ รองนายกรัฐมนตรีนะคะก็ประกาศว่าจะดูแลอย่างเข้มข้นกับบ่อนนะคะที่อยู่ทั่วกรุงเทพมหานครนะคะขณะเดียวกันนะคะก็บอกว่าขอนะคะเวลา3วันในการจัดการในเรื่องของโครงสร้างตำรวจนะคะแล้วก็บอกว่าภายใน3วันนี้ก็จะมีความชัดเจนรวมถึงตำแหน่งของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติด้วยและก็บอกว่ามีความชอบธรรมนะคะที่จะให้พลตำรวจเอกเพียวพันธ์ดามาพงษ์นั้นขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะ ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกรณีการตรวจสอบบ่อนกลางกรุงและย่านรัชดานะคะว่าได้เก็บรวบรวมข้อมูลบ่อนที่มีทั่วกทมมาแล้วปีเศษแล้วก็มีข้อมูลมากกว่าที่นายชูวิทย์ออกมาเปิดเผยในสภาซึ่งการทำงานปราบปรามนั้นก็จะไม่ใช้ที่ปรึกษาพิเศษไม่มีหน่วยงานเฉพาะกิจหากตำรวจนครบาลไม่ดำเนินการก็จะใช้กำลังตชด.ภาคหนึ่งเข้าไปจับกุม
สำคัญที่สุดแอบอ้าง มี4ในพลตำรวจแอบอ้าง จะเลตำรวจคุณไม่ต้องสอบรายงานผม ผมรู้มากกว่าคุณอีก อย่ามาดราม่า เพราะฉะนั้นที่ผมบอก2 สัปดาห์ จะคิดปรับปรุงเปลี่ยนแปลง เหลือเพียง3 วัน ผมจะเรียกมาจิ้มถามเลย อย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหม ยอมรับไหม เอาถ้าไม่ยอมรับจะทำไงกันต่อไปผมไม่ยอมอะไม่ได้ด้วยเด็กครับ
ร้อยตำรวจเอกเฉลิมยังกล่าวด้วยว่าหลังจากนี้จะมีการปรับเปลี่ยนการทำงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยจะมีความชัดเจน3วันทั้งนี้มอบหมายให้
น้ำท่วมพังงายังวิกฤตสะพานถนนเสียหายหนักต้องสั่งปิดโรงเรียนหลังมีนักเรียน2 คนจมน้ำเสียชีวิต ชาวปทุมธานีสุดทนร้องสื่อส่งคลิปวิดีโอตู้พนันม้าและตู้เกมเกลื่อนวันลูกหลานติดพนัน นายกรัฐมนตรีปัดคุณหญิงพจมานผลักดันพลตำรวจเอกเพรียวพันธ์นั่งผบ.ตร.คนใหม่ พายุไต้ฝุ่นนันมาดอนเคลื่อนเข้าถล่มไต้หวันแล้ว ส่วนพายุเฮอริเคนไอลีนที่พัดถล่มสหรัฐมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 18 คน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับต้อนรับสู่ข่าวภาคเที่ยงจากสำนักข่าวไทยนะครับประจำวันจันทร์ที่ 29 สิงหาคม 2554 ตอนนี้ต้องบอกว่ายังมีหลายเรื่องราวให้ต้องติดตามกันต่อโดยเฉพาะประเด็นปมร้อนทางด้านการเมือง
ค่ะ
ทั้งเรื่องของกระแสข่าวลือการโยกย้ายตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับแล้วก็เรื่องของการแต่งตั้งคนเสื้อแดงเข้ามาดำรงตำแหน่งทำหน้าที่ในคณะรัฐมนตรี
ค่ะ
ซึ่งจากเรื่องนี้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีก็ออกมาปฏิเสธส่วนเรื่องของการแต่งตั้งคนเสื้อแดงก็บอกว่าแต่งตั้งไปตามความเหมาะสมครับ
เขาเตรียมที่จะเสนอครม.ในวันพรุ่งนี้ด้วยเหมือนกันนะคะแต่ว่าเริ่มต้นวันนี้เราไปดูกันที่เรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมกันก่อนเพราะว่าตอนนี้หลายจังหวัดยังน่าเป็นห่วงนะคะเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีก็มีการลงพื้นที่ที่อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกนะคะมีการจัดตั้งเป็นบางระกำโมเดลขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมทั้งระบบค่ะวันนี้นายกรัฐมนตรีนะคะได้ตรวจสภาพน้ำที่ห้วยหมากแข้งที่มีการทำประตูระบายน้ำผันน้ำออกจากตัวเมืองไปยังพื้นที่ที่รับน้ำเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมนะคะที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ ภารกิจของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีในการแก้ไขอุทกภัยพื้นที่ภาคอีสานและภาคเหนือเป็นวันที่2นายกรัฐมนตรีพร้อมคณะได้เดินทางไปดูสภาพน้ำในห้วยหมากแข้งนะคะซึ่งทางจังหวัดอุดรธานีทำประตูระบายน้ำผันน้ำออกจากตัวเมืองไปยังพื้นที่รับน้ำค่ะซึ่งสามารถระบายน้ำและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในจังหวัดได้เป็นอย่างดีค่ะ ซึ่งนายกรัฐมนตรีกล่าวนะคะว่าจะผู้รับผิดชอบบางระกำโมเดลจังหวัดพิษณุโลกได้หารือกับทางจังหวัดอุดรธานีเพื่อดูว่าจะสามารถใช้ระบบผันน้ำเช่นเดียวกันได้หรือไม่
ซึ่งก็จะได้เก็บไว้สำรองใช้ในยาม น้ำแล้งอันตรงนี้ก็เป็นหนึ่งโมเดลที่เรามาดูในส่วนของอุดรธานีสำหรับตัว อำเภอบางระกำนั้นก็คงจะต้องให้ทางทีมงานที่นี่กับทางอำเภอบางระกำนั้นในศึกษาในลักษณะของแผนของถาวรอีกครั้งหนึ่งค่ะเพราะว่าสภาพอาจจะไม่เหมือนกันนะคะเพราะว่าบางระกำเองอาจจะไม่ได้ถูกวางแผนไว้ในเหมือนอย่างเช่นอำเภอเมืองที่ทำมานะคะก็คงต้องให้เข้าไปในส่วนของวิศวกรรม แล้วก็ในส่วนของผู้ฝ่ายทางจุฬานั้นไปสำรวจอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะมีแนวทางในการแก้ปัญหาถาวรให้กับอำเภอบางระกำค่ะ
ส่วนสถานการณ์ที่จังหวัดลำพูนนะคะหลังจากที่เกิดน้ำป่ากัดเซาะทางรถไฟบริเวณดอนขุนตาลได้รับความเสียหายล่าสุดหลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้แก้ไขโดยการเบนทางรถไฟจากจุดที่ดินถล่มไปยังที่ปลอดภัยเป็นการชั่วคราวแล้วทำให้รถไฟสายเหนือทุกขบวนนะคะสามารถเดินรถได้อีกครั้งโดยเริ่มขบวนแรกจากจังหวัดลำปางมายังเชียงใหม่เมื่อเวลา 4:30 น.ที่ผ่านมาค่ะส่วนจุดที่ดินถล่มนะคะเจ้าหน้าที่คาดว่าจะซ่อมแซมแล้วเสร็จในสัปดาห์หน้า ขณะที่ระดับน้ำในแม่น้ำน่านนะคะที่ไหลผ่านอำเภอบางมูลนากจังหวัดพิจิตรเพิ่มปริมาณอย่างรวดเร็วแล้วก็เอ่อล้นตลิ่งสูงกว่า1 เมตรทำให้สถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่อำเภอบางมูลนากยังคงขยายวงกว้างค่ะสวนผลไม้นะคะทั้งมะม่วงมะปรางมะยงชิดซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจถูกน้ำท่วมเกือบ100 ไร่เกษตรกรหวั่นเกรงว่าถ้าน้ำท่วมยาวนานอาจจะยืนต้นตายได้ค่ะ ไปกันที่ภาคใต้นะคะเทศบาลเมืองตะกั่วป่าจังหวัดพังงาต้องสั่งปิดโรงเรียนในพื้นที่น้ำท่วมต่อไปอีก2 วันเพื่อป้องกันการเกิดเหตุร้ายซ้ำนะคะหลังจากที่มีนักเรียน2พี่น้องจมน้ำเสียชีวิตพร้อมทั้งอพยพชาวบ้านพื้นที่เสี่ยงออกไปอยู่ในจุดที่ปลอดภัยเนื่องจากว่าจนถึงขณะนี้ระดับน้ำที่ท่วมยังเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆและก็ยังมีฝนตกหนักในพื้นที่ค่ะ ทางด้านของนายปรีชาเร่งสมบูรณ์สุขรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมย้ำในระหว่างการประชุมมอบนโยบายแก่ข้าราชการระดับสูงนะคะว่านโยบายเร่งด่วนก็คือการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมโดยให้กรมทรัพยากรน้ำไปศึกษาดูว่าจะแก้ไขปัญหาในพื้นที่ลุ่มน้ำทั้ง 25 แห่งได้อย่างไรซึ่งมองว่าควรจะแก้ไขปัญหาทั้งระบบโดยการสร้างเขื่อนทั้งลุ่มน้ำไม่เพียงแต่เขื่อนแก่งเสือเต้นเท่านั้นค่ะ
จากเรื่องของปัญหาน้ำท่วมนะครับไปดูประเด็นร้อนทางด้านการเมืองโดยผู้บัญชาการทหารบกก็ออกมาระบุนะครับว่าทุกฝ่ายที่ได้รับผลกระทบจากการชุมนุมทางการเมืองที่ผ่านมาต้องได้รับการเยียวยาเหมือนกันยืนยันว่าการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ก็เป็นไปตามคำสั่งและกฎหมายครับ
ไม่แล้วครับไม่ครับไม่นะผู้บัญชา รับผิดชอบอยู่แล้วครับผู้บัญชารับผิดชอบผมอย่างน้อยผู้บัญชาการบกก็รับผิดชอบอยู่แล้วนะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการสั่งการตามลำดับชั้นนะครับผมเรียนแล้วว่าการทำงานทุกอย่างนั้นมันต้องมีผู้บัญชาในการสั่งการและมีกฎระเบียบมีข้อบังคับ ก็ผมก็เรียนว่าผมก็บอกแล้วว่ากำลังพลทุกคนเรามีระเบียบถ้าสั่งแล้วเขาก็ทำดีที่สุดแล้วพยายามทำอย่างเต็มที่ในการที่จะทำให้เกิด อะไรความสงบเรียบร้อยนะครับทุกคนตั้งใจอยู่แล้ว
ส่วนการถอนกำลังทหารบริเวณพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาและประสานกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อส่งกำลังตำรวจตระเวนชายแดนเข้าไปทดแทนนั้นผู้บัญชาการทหารบกกล่าวว่ายังไม่ใช่ข้อยุติเพราะต้องเสนอกระทรวงกลาโหมเพื่อให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอนุมัติแนวทางปฏิบัติและเชื่อว่าการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชาหรือ GBC จะได้ข้อสรุปในเรื่องนี้ โดยในการประชุมวุฒิสภานะครับนางสาวรสนาโตสิตระกูลสวกทมได้สอบถามรัฐบาลว่ายังคงมีแนวความคิดในการใช้ MOU ปี 40 ในการเจรจาปัญหาข้อพิพาทกับกัมพูชาหรือไม่ เพราะหากยืนยันที่จะใช้อาจจะส่งผลให้ประเทศเสียประโยชน์พร้อมทั้งเสนอให้รัฐบาลเปิดประชุมร่วมรัฐสภาเพื่อร่วมหารือแนวทางก่อนขอความเห็นชอบจากรัฐสภาซึ่งสอดคล้องกับนายคำนูนสิทธิสมานสวสรรหาที่เสนอให้รัฐบาลเปิดประชุมร่วมรัฐสภาตามมาตรา 179 เพื่อพิจารณาปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องชายแดนไทยกัมพูชา
พยายามที่จะทำให้กระบวนการนั้นต้องล่าช้าออกไปกระบวน
จากนั้นพลเอกธีรเดชมีเป็นประธานวุฒิสภาได้แจ้งให้ที่ประชุมรับทราบนะครับกรณีที่นายวิรัตกัลยาสิริสสสงขลาพรรคประชาธิปัตย์และสสพรรคประชาธิปัตย์130 คนยื่นให้วุฒิสภาถอดถอนนายสุรพงษ์โตวิฉัตรชัยกุลออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศกรณีที่ขอให้ญี่ปุ่นออกวีซ่าให้พันตำรวจโททักษิณชินวัตร ส่วนการปรับย้ายนายทหารประจำปีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรียังกล่าวถึงเหตุผลที่เข้าไปกำกับดูแลกระทรวงกลาโหมเองว่าอยากเข้าไปทำงานสนับสนุนกองทัพแต่งานส่วนใหญ่รัฐมนตรีคงต้องดูแลเองได้และยังไม่ได้มอบหมายงานให้พลเอกชัยสิทธิ์ชินวัตรที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีเข้าไปดูแลครับ
ไปต่อกันที่ทำเนียบรัฐบาลกันบ้างนะคะวันนี้รัฐมนตรีเริ่มเข้าทำงานกันอย่างคึกคักทีเดียวค่ะโดยรองนายกรัฐมนตรีที่ดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ประกาศนะคะว่าจะปราบปรามเรื่องของบ่อนการพนันด้วยค่ะส่วนรัฐมนตรีที่กำกับดูแลสื่อยอมรับว่าจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบรายการที่ทำให้เกิดความขัดแย้งในสังคมนะคะช่วงนี้ติดตามจากคุณเพ็ญพันธ์แหลมหลวงรายงานสดมาจากที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะ
ค่ะคุณพิภูคุณอรการค่ะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ขอโอกาสให้กับคุณวิมรุ่งวัฒนจินดาซึ่งก็เป็นเลขารัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะให้พิสูจน์ฝีมือในการทำงานก่อนหากมีข้อสงสัยก็สามารถตรวจสอบได้ขณะกันก็ยอมรับนะคะว่าจะต้องมีการปรับรายการนะคะที่มีการตอบโต้กันไปมาเพื่อสร้างบรรยากาศที่ดีให้กับบ้านเมืองค่ะ นางสาวกฤษณาศรีหลักษณ์รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกรณีที่ได้แต่งตั้งนายวิมรุ่งวัฒนจินดาให้ดำรงตำแหน่งเลขานุการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและกำลังอยู่ระหว่างกระบวนการตรวจสอบข้อกล่าวหาแทรกแซงสื่อในช่วงของการหาเสียงว่าขอโอกาสให้นายวิมได้พิสูจน์ฝีมือในการทำงานก่อนเนื่องจากเป็นผู้ที่มีประสบการณ์หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการทำหน้าที่และการทำงานของสื่อทุกแขนงนั้นก็สามารถที่จะตรวจสอบได้โดยยืนยันว่าตัวเองและพรรคเพื่อไทยเป็นผู้คัดเลือกนายวิมเข้าทำงานในตำแหน่งนี้พร้อมกับย้ำว่าไม่มีการเอื้อผลประโยชน์ในด้านสื่อให้กับพรรคเพื่อไทย
ตอกย้ำความเป็นมาเป็นไป
ก็อย่างที่เรียนนะคะก็คงเป็นขอโอกาสซึ่งกันและกันในการทำงานแล้วก็ให้คุณวิมได้พิสูจน์ตัวเองตรงนั้นแต่กระบวนการตรวจสอบเนี่ยก็ขอให้เป็นไปตามกระบวนการนะคะ
เราจะก่อนที่จะมีการพิสูจน์นี้จะให้เจ้าตัวเขาได้มีการทำความกระจ่างในระดับหนึ่งไหมคะ
ก็
เกิดความเข้าใจที่ดี
เดี๋ยวคุณวิมก็คงจะเข้ามาทำงานในวันนี้นะคะเดี๋ยวจะให้ ได้ลงมาชี้แจงกับทุกท่านนะคะด้วยตัวของคุณวิมเอง
ในเรื่อง
ในเรื่อง รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรียังกล่าวถึงการทำงานดูแลสื่อของรัฐว่าต้องการให้มีความเป็นกลางและมีอิสระมากขึ้นรวมถึงลดรูปแบบรายการที่มีความรุนแรงทางการเมืองลงเพื่อให้บรรยากาศบ้านเมืองนั้นเป็นไปอย่างสร้างสรรค์ส่วนรายการนายกพบประชาชนนั้นอยู่ในระหว่างการเสนอนายกรัฐมนตรีให้พิจารณาถึงรูปแบบที่เหมาะสมซึ่งรูปแบบรายการจะเน้นการสื่อสารและเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนทั้งนี้หากฝ่ายค้านต้องการช่วงเวลาในการติดตามการทำงานของรัฐบาลก็ยินดีที่จะเปิดช่วงเวลาให้กับฝ่ายค้าน ด้านตำรวจเอกโกวิท วัฒนะรองนายกรัฐมนตรีก็ได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมและรับฟังการบรรยายสรุปภารกิจพร้อมกับมอบนโยบายให้แก่สภาความมั่นคงแห่งชาติโดยมีนายถวิล เปลี่ยนศรีเลขาธิการสมช.ให้การต้อนรับและแนะนำผู้บริหารก่อนที่ในช่วงบ่ายนั้นจะเดินทางไปมอบนโยบายและติดตามการทำงานของสำนักข่าวกรองแห่งชาติค่ะ รองนายกรัฐมนตรีนะคะก็ประกาศว่าจะดูแลอย่างเข้มข้นกับบ่อนนะคะที่อยู่ทั่วกรุงเทพมหานครนะคะขณะเดียวกันนะคะก็บอกว่าขอนะคะเวลา3วันในการจัดการในเรื่องของโครงสร้างตำรวจนะคะแล้วก็บอกว่าภายใน3วันนี้ก็จะมีความชัดเจนรวมถึงตำแหน่งของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติด้วยและก็บอกว่ามีความชอบธรรมนะคะที่จะให้พลตำรวจเอกเพียวพันธ์ดามาพงษ์นั้นขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะ ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกรณีการตรวจสอบบ่อนกลางกรุงและย่านรัชดานะคะว่าได้เก็บรวบรวมข้อมูลบ่อนที่มีทั่วกทมมาแล้วปีเศษแล้วก็มีข้อมูลมากกว่าที่นายชูวิทย์ออกมาเปิดเผยในสภาซึ่งการทำงานปราบปรามนั้นก็จะไม่ใช้ที่ปรึกษาพิเศษไม่มีหน่วยงานเฉพาะกิจหากตำรวจนครบาลไม่ดำเนินการก็จะใช้กำลังตชด.ภาคหนึ่งเข้าไปจับกุม
สำคัญที่สุดแอบอ้าง มี4ในพลตำรวจแอบอ้าง จะเลตำรวจคุณไม่ต้องสอบรายงานผม ผมรู้มากกว่าคุณอีก อย่ามาดราม่า เพราะฉะนั้นที่ผมบอก2 สัปดาห์ จะคิดปรับปรุงเปลี่ยนแปลง เหลือเพียง3 วัน ผมจะเรียกมาจิ้มถามเลย อย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหม ยอมรับไหม เอาถ้าไม่ยอมรับจะทำไงกันต่อไปผมไม่ยอมอะไม่ได้ด้วยเด็กครับ
ร้อยตำรวจเอกเฉลิมยังกล่าวด้วยว่าหลังจากนี้จะมีการปรับเปลี่ยนการทำงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยจะมีความชัดเจน3วันทั้งนี้มอบหมายให้